น่ารำคาญคนว่าหนุ่ย กูเกลียดนายเท่ง รำคาญ ไอ้กะดีมาลีเราวันย้อนแม่เอ้ย แม่ไม่จำได้เรื่องสักสิ่ง ย้อนแก่ตายโหงปน หันย้อนจนอีมาลีจูดแล้ว ว่างนี้จากไหนรู้จักโป้รู้จักคนก็แล้ว ไม่รู้จักสัมมาคารวะก็แล้ว จริง กูชวนไปทำไร่ก็ไม่ไปไอ้เปรตนั้น ขี้คร้านตัวขึ้นขน กูเห็นช้างใจคร้านนี่จริงขนกันลุย เปิ้นเราว่า รำคาญมันแหลงไอ้เรื่องพาล ถ้ามันแลติดนายเท่งว่าไซมันไม่ช่วยทำไร่ ไซไม่ไปช่วยยายมั่ง เห็นดูกัน ไซไม่ไปช่วย แล้วกูเรื่องที่วันหนึ่ง 3 ไร่เอง จริง นั่น วันหนึ่ง 3 ไร่ ตัววันก่อนเลย 3 วันไม่ได้ไร่ ร้องอยู่หม้อ หม้อ หม้อ ไรงัว ไรงัว แหลงให้มันจบประเด็น จริง คนเรามันก็อย่าขี้คร้าน คำว่าคนขี้คร้านนี่คำว่าอีได้รวยมารวยได้ ไอ้นอกจากว่ารวยดั้งรวยเดิมกันจนอยู่เหมือนเรานี่ มาจากศูนย์เหมือนพวกเรานี่ ขี้คร้านก็ไปเหลากับบ้าพน กูไม่ใช่กูขี้คร้าน ในวังนี้กูเรียนต่ออยู่เว้ย มึงนี่ เรียนต่อ เรียนไหนร้อย กศน. เรียน กศน. ใช่ก็ทำไร แม่ทำพรือ กศน. กศน. มันการศึกษานอกโรงเรียน ก็วันไหนก็ไว้เรียนแล้วทำงาน ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่การศึกษานอกโรงเรียน ให้เลย กศน. กินเสร็จนอน ไปทำหนังครูใหญ่ครูตายโหงนะ ไปยอไอ้บ้า คนกันขี้คร้านบ้าเพ้อ จริง ถูกจริง ต้องพยายาม จริงอันถ้ามึงไปพบคนใหญ่ๆ ก็มาถาม ถ้าสมมติว่าเจ้าเสด็จหรือว่านายอำเภอมาพบก็ถามว่านายหนูนุ้ย ทำไมนายหนูนุ้ยไม่รวย จน มัน ทำไมนายหนูนุ้ยถึงได้จน ผมคร้าน อะไรนะครับ คร้าน ขี้เกียจเหรอ ใช่ครับ ทำไมถึงได้คร้าน คือมันไม่ขยัน อะไรนะ ไม่ขยัน ไม่ขยันแบบไหนเหรอครับ แบบไม่ปื้อ ทำงานก็ไม่คล่องครับ อะไรนะ ไม่คล่อง ไม่คล่องแบบไหน แบบมันไม่ปลุกอะ คนชื่อคล่องนอนหลับเหรอครับ ทำไม เห็นว่าปลุก ไม่ใช่ปลุกนะ คล่อง ภาษาใต้ทำเป็นฟังไม่เป็น เบื่อใต้กูเวทนา อ่านดู เม็ดแล้วความพยายามโตแล้ว โตอย่างไร เครียด ซื้อเบอร์ก็ไม่ถูก วันนี้กูก็เศร้าแล้ว ตังค์ 20 ตายสัตว์ ซื้อเม็ดก็ไม่ถูกแล้ว กูไม่ถูกวันนั้น กูไม่ถูกแล้วจริง หวดน้อย หวดที่ว่า 986 อัน ควันตัวตรงแล้ว แต่มาแก้ปลาดจะมึงแล 986 คือ มึงควันว่าพรือ กูควันว่าช้างคาบปลาโลมาวิ่งเข้ารูปู โอ้ม ควันว่าพรือก็ ช้างคาบปลาโลมาวิ่งเข้ารูปู โอ้ ช้างสัตว์ใหญ่กูแค่เก้า ช้างกันเก้า ช้างเก้าปลาโลมาแปด เดี๋ยวพี่ที่รูปูนี่ ซอยมันนุ่งไม่รู้ รูปูมันกลมๆ มันกูว่ามันศูนย์ ให้มันขึ้นออก นั่นเยอะรูปูจริงมันน่าจุนแต่มันขึ้นออกแต่กำโตกันต้องขึ้นออกกัน หอกหรือว่ารูปูมันจูน หอกตรงไหนหอกตรงเตจางวิ่งกันไปเนี่ย ควันกันหน้าออกกี่ตายแล้วอยู่อันนี้ จางพี่ได้แหลนลงรูปูกันไม่ออกอันนี้ ไม่โตกหน่อยไม่โตกเลยมึงกี่ได้ที่ กูก็เหมือนโจ้ยมึงแหละวัดนั้น วัดที่ว่า661 661งั้น นอนอยู่ในบ้านมึงเลยคนเราหรือไม่วัวเก้าบ้าน วัวมึงควันไม่ควันเลยนี่วัวเก้าบ้านเวลาตี 1กูนอนในบ้าน วัวเก้าบ้านกูแก่ซี่คือนอก วัวแก่ซี่คือนอกคือ วัวกำแก่จี้ในเพราะจี้ตีนมันต้องแก่ออกใช่มันกลับเคยไปทวงกันดู อันเลยวัวจี้ตีนแต่เคยมันจ้องนั่น ทำไมออกคือ จริง หันมือออกหนึ่งนี่มันได้ออกเดียวเลยดิกันเนี่ยออกนู่กูออกอยู่นี่ มือออกไปแปดหัวแล้วยังมาออกพี่อยู่ ยายรำคาญ เจตำปลื้อคนเราหนูกูว่าแล้วอย่าลาความพยายามกูทำมาไม่เร็วดิ เจตำได้แล้วมึงคิดเลย เฮ้ยปลูกมังคุดเหยียดแม่มได้ ต้มบ่อปลาตรงนี้ ปลูกมังคุดหรือปลูกมังคุดที่ไรกูได้ต้มบ่อปลา แล้วมังคุดเลยต้มบ่อปลาไปค่ายจีนจีนไม่เจอจีนว่ามังคุดลูเป็นหินน่ะกูป่านต้มบ่อปลาเม็ด วังนี้พอได้อยู่พอได้จ้างบ้านจ้างไปได้ป่วยมั้ยนะ บ้ามังคุดเป็นหินไปต้มบ่อปลากู อันนี้พยายามแล้วปลูกดีปลีก็เป็นพี่น้องหมดซอยเป็นญาติเลยอ๋อ เป็นญาติหรือเป็นญาติแต่ญาตินั้นก็ไม่ได้เว้ยอันนี้แม่งเกลียดแก่ตาย มึงคิดอะไรกันนั่นกูใกล้ยาดิ พอมึงใกล้ยาเลยเว้ยดินุ้ยกูจ้ามเราเข้าเดินมึงใกล้ยา เคยใกล้ยาคนนี้เนี่ยไม่จากกูธรรมดา เคยใกล้ยาเคยใกล้ยา กูใกล้ยาวันก่อนนั้นลงนั่งเอียดนุ้ยโอ้ใกล้นั้นลงนั่งเอียดดูยาร้อยยาบำรุงกำลังยาจูกำลัง นั่น ยาจูกำลังจ้าเลยจ้านุ่นนุ้ยเกบีโอโอ้ ร้อยน่าจ้าตันละไม้ มึงกินเลยยาดีนี่แต่ว่าเกี้ยนพี่เดียวคนไม่เจอเลยป่าจ้าเตยเนี่ยใจกูเบลอเกลียดจริงปั่นเปลือกเกี้ยนพี่เดียว จริงยานั้นกูเกี้ยนพิษมึงเกี้ยนเปลือกกูเกี้ยนว่ายานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ถ้าไม่เว้นวรรคก็มันดีเปลือกกินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนกินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ตั้งเกรงอยู่3 เดือนมาได้ก็อันนี้ หอเวทนาเจตั้มปลื้อมึงกินเลย ต่อเม็ดเลยเตตั้มปลื้อก็คนรอมต้องโรจัก ต้องโรวันมั่งเตตั้มปลื้อนู้รถก็มึงกินเลยจะได้เก้แล้วบางนี้อันรถร้อยของตัวฮอนด้าคลิก ฮอนด้าคลิกกูไม่เคยเห็นของมึงเจ้ายังแต่เวรุ่นฮอนด้ารุ่นไอ้70วัวดำ เห็นว่าฮอนด้าคลิกเปลือมาฮอนด้าคลิกเปลือว่ามันหลังนอกตั้งอยู่ใต้ดอยว่ามันตั้งคลิกอยู่ใจเก้ได้อ๋อ ฮอนด้า ยี่ห้อมันฮอนด้าเนี่ยแต่ว่าตั้งคลิกอยู่นะ รุ่นไม่เหมือนในของกู กูจัดวิบแก่ตาย คนเรามันต้องพยายามทำงานอย่าขี้คร้าน อย่าขี้คร้านมึงก็ใช่ไหมก็ต้องพยายามกูพยายามตีแล้วจ้าติดร่างไปวันคน พยายามทำเลยร้อยพยายามอีกาแม่ใหญ่ พยายามข้ามติด มันไม่ได้ก็ใช่ไหมคือนี่วิบ ว่างนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น ลำบากเดือดร้อนไปนะ กูก็ใจกลายปลำได้แล้วว่างนี้เปลือลูกได้พวกแล้วลูกมึงได้พวกแบบอัตโนมัติ จริงได้แบบไม่ปบปักนอได้ไม่ปบปักนอ แบบน้อยแบบไม่แต่งเลย ได้แบบตาม จริงไอ้นี่กูลูกแต่ได้พวกได้เพราะรถมีโอนะโอ้ รถมีโอได้เพราะรถมีโอ มึงเห็นมั้งไหมฮิมาลี ครับลูกกูติดใจเจียวกับมึงอ่ะ
ก็นิสัยมันไม่ดีเนี่ย มีผู้ชายมากมายเลยมาชอบมันน่ะ
ลุยกันเลย
ใช่
เพราะมีโอกันนั้นกันเดียวแต่ลูกกูได้พวกจริงไอ้นี่เด็กทำไมนี่จะลาดเปลือเจอมีโออันจักกันแล้วร้อยตีตั้งตีนขึ้นโยเบอร์วัวคนครับโอ้ ไอ้นี่เด็กใจมันจะลาดเด็กยิ่งใจโยกับแปลกใส่กางเกงในก็ไม่หนุ่ง แกไม่หนุ่งพลูก็ไม่หนุ่งจงใจว่ามันจะไรจะไปดูติตา ไม่หนุ่งเก่งน้อยตึงเด็กใจจะลาดคนที่ไปรับเด็กยิ่งมันรู้ว่าเจ้านี่กางเกงในไม่หนุ่งมันจอรูกางเกงไอ้แกวแกวานโอ้ ไอ้นี่ปกขึ้นรถกันหนังหนังป้าเคยเลี้ยวโกงบงกันจันกันฐานอันนี้ยังเป็น
ที่จริงในวันนี้ฉันจะไปก่อนนะลุงนุ้ย
ที่ไปน้อย
ฉันนัดกับผู้ชายเอาไว้
อย่าปล่อยเลยเด็กใจใจเชื่อได้
ทำไม
เป็นได้ไต
อะไรนะ
เป็น
แพนแบบไหน
เป็นคือแบบเนียงไอ้หนูแรงไตไอ้เด็กปากกลางไม่รู้กว้าง
อะไรนะ
แบบเนียง
เหนียงแบบไหนอะมันคล้ายๆลูกสตอไหม
ไอ้นั้นเนียงไม่ใช่เนียง
แล้วเหนียงมันแบบไหนอะ
แบบ คือแบบแผงอะ
อะไรนะ
แบบแผง
แผงแบบไหน
คือ หยับโยง รู้จักไหมหยับโยง
อ๋อที่มันเป็นกระบอกใช่ไหม เอาไม้ไผ่ทิ่มแล้วมันมีกระสุน
ไอ้นั่นจะโป้งไม่ใช่หยับโยง ไอ้นั่นตียิงเด็ก
มันแบบไหนฉันไม่รู้เรื่องอ่ะ
คือมัน ตามภาษาพจนานุกรม เขาเรียกว่าน่วม ไม่เคยได้ยินพจนานุกรมน้อย รู้จักไหมน่วม
อะไรนะ
น่วม
อ๋อแบบนี้ก็ใส่มือนักมวย
ปอนน่วมไหมน่วม ไม่จำรู้ เข้าใจไหม นะ เข้าใจใช่ไหม
ไม่รู้อะไรอะ แล้ววันนี้ฉันจะไปวันนี้เลย แม่ ไม่อย่าตามลูกไปอีกนะ อับอายขายหน้าเขา เข้าใจไหมอะ แม่รู้อะไร แต่งตัวไม่อินเทรนด์เลยอะ
แม่ว่าแม่ไม่อินเทรนด์ รุ่นก็อินเทรนด์อยู่ แม่ปวดเจ้าโหกไปกลางแล้ว อย่างนี้อินเทรนด์อยู่